ก่อนจะไปรับชมคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมลูกโดดซาวด์ครับผม จะมานำเสนอ power รุ่น ND 2000 ND 2000 พัดครับผม ว่าสเปคจะเป็นยังไงบ้างครับผม เดี๋ยวเรามาสเปคกันครับ มาดูสเปคภายในครับผมว่าลูกโดดซาวด์ยัดอะไรเข้าไปบ้างครับผมในรุ่น ND 2000 พัดครับผม มาดูกันครับ ทรานซิสเตอร์ข้างละ 10 คู่ครับผมทรานซิสเตอร์ output ข้างละ 10 คู่ครับผมบอร์ดได ยามาฮ่า3ชั้นครับผมจะเป็นของ ลูกโดดซาวเองครับผม ส่วน capacitor 10,000 ไมโคร100 โวลต์ครับผม ใส่ไป 6 ลูกครับผม รีเลย์ป้องกันลำโพงครับ ข้างละ 30 แอมป์ครับผม ไดโอด 2 ลูก ครับผม บิดเป็น balance parallel หลังแท่นครับผม หม้อแปลงนี้เป็นหม้อแปลง 4 คอครับผมชนิด 4 คอขนาด 20 แอมป์ครับผม หน้าแท่นก็จะเป็นหน้าของลูกโดดซาวเองครับผม ขนาดกล่องก็ 2U ลึก 16 นิ้วครับผม ตัวนี้จะเป็นโลโก้ลูกโดดซาวครับผม จะเป็นไฟนะครับ เป็นไฟแสดงโลโก้ครับ นี่ก็จะเป็น step ไฟวิ่งครับผม volume ซ้ายขวาครับผม มาดูเปิดสวิตช์ power ครับผม นี่ครับ กลางคืนจะสวยมากครับตัวนี้ครับ จะเป็นโลโก้ลูกโดดซาวครับผม จะเป็นไฟ VU พัดลมระบายความร้อนให้ 4 ตัวครับผม หน้า 2 ตัวครับ หน้าคู่ครับ หลังคู่ครับผม 4 ตัวระบายความร้อนแน่นอนครับผม สเปคตัวนี้ขับ 18 นิ้ว โครงปั๊มข้างละ 2 ครับผม สบายๆครับผม แต่ถ้าเป็นโครงหล่อผมก็จะแนะนำให้เป็นตัว ND 2004 ครับ จะใหญ่กว่านี้ครับผม เป็นโครงปั๊มตัวนี้ลากได้ครับผม 15 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้ครับผม 12 นิ้วข้างละ 2 ข้างละ 3 ได้ครับส่วน18 นิ้วก็อยู่ที่กำลังดอกของลูกค้าครับผม ก็อยู่ที่วัตต์ดอก ก็ 18 นิ้ว1,000 วัตต์ 1,200 วัตต์ก็ขับได้ครับข้างละ 2 ครับผม เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงดูครับ เดี๋ยวผมจะ test 18 นิ้วให้ฟังครับผม โครงหล่อข้างละ 2 ครับผม ดอกก็เป็นดอก 1,200 วัตต์ ไว้ 4 นิ้วข้างละ 2 ดอกครับผม ไปเลยครับ